ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีนี่ครับผมอันนี้คือประทัดวิวปั่น 49 นั้นนะพี่น้อง นี่เคยเห็นไหมฮะแบบเนี้ยอันนี้คือประทัดวิวปั่นแบบ จิ้วตุ่มวิวปั่มวิวปั่มแบบนะครับผมซึ่งผมเคยจุดอยู่นะเมื่อปีที่แล้วนู่นน่ะหายากมากนะผมมันจะมีแบบยังไงนะ10 นัดก็มีนะ49 นัดก็มีนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาจุดกันนะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมนี่ครับผมโอ้โหอันนี้คือบอกเลยว่าผมชอบนะประทัดแบบนี้ผมชอบมากเลยครับผมเพราะว่ามันนี่ไง มันจะสวยดีครับผมอ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะจุดนะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะผมอ่ะนี่โอ้ นี่ พี่น้องจะได้ยินเสียงนะ นี่ครับผมโอเค โอเคโอเคมาเดี๋ยวเรามาจุดกันเลยนะผมมา นี่ไง อันเนี้ย เดี๋ยวพร้อมกันแล้วนี่ จะประมาณนี้นะ พร้อมกันแล้วไปกันเลยมาครับผม มา โอ้โหพี่น้องครับเป็นไงบ้างผม ถ้าจุดตรงกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าจะมี ซึ่งเราไม่รู้นะผมว่ามันจะไปทิศทางไหนครับผมเมื่อก่อนผมก็เคยจุดอยู่นะ มันจะสวยงามมากเลยครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู นี่ครับผม นี่ครับผมโอเค นี่ประมาณนี้ครับผม เป็นไงครับผมท้ายที่สุดเนี้ยผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ